สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ครูยิ้ม
ค่ะ สวยเลยวันนี้ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างเจอกันอีกแล้ว ดีใจก่อน ดีใจผ่านรอบแรกแล้ว ผ่านรอบแรก
ใช่ค่ะผ่านรอบที่เป็น
โทรศัพท์
phone interview ใช่
interview รอบหน้าที่เขาโทรมา ไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นงานที่ไม่ใช่งาน Air Private Jet แต่เป็นงานที่ดีกว่างาน Air Private Jet
โอ้ย
คือเป็นเซลล์เป็นโบรกเกอร์เป็นเหมือนแบบว่าทำเกี่ยวกับแบบโทรหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม brokerage
ใช่
ของ private jet
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบอกเลยนะ ว่าเอาจริงๆนะถ้าได้งานนี้นะ ดีกว่า ดีกว่างาน Air Private Jet อีก รวยกว่าอีก
อืม
จริงๆ ถ้ามาสายนี้ถ้าจะเอาจริงๆนะ ถ้ามาด้านนี้เลยนะ และบอกด้วยนะว่าบริษัทที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ย เป็น one of the best in the world เลย
ตื่น
คือดี
ขนลุกเลย
มากๆเลย เพราะว่าครูเคยดีลกับบริษัทนี้เป็นบริษัท เพราะฉะนั้นถ้าโดนคำถามเนี้ยอ่ะ บอกเขาเลยว่าทำไมถึงมาอยากมาจอยกับบริษัทเรา อันนี้บอกเลยนะ ให้พูดเลยว่าบริษัท you เป็นที่รู้จักกันในหมู่ private jet อยู่แล้วนะ เป็น one of the best in charter
อือ ฮึ
aviation in charter business อยู่แล้ว พูดด้วยความมั่นใจพูดได้รู้เลยแล้วเดี๋ยวไปหาข้อมูลเข้าใจไหม อ่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเค ทีนี้มาถามก่อนว่าทำไมเขาปุบปับมากเลยเนาะเขาแบบ ติดต่อครูมาต้องวันนี้ครูก็แบบเอาเหรอโอเคอีก15
ใช่
นาทีละโอเคได้ได้เลยโทรคุยกันเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะงานเนี้ยโสดายื่นสมัครไปตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาค่ะแล้วเขาก็เขียนในนั้นว่าขอคนที่สามารถเริ่มได้ในเดือนกันยา
อืม
คราวเนี้ยพอมันจนถึงเดือนกันยาแล้วเราเห็นเขายังไม่ติดต่อกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดแล้วแหละว่าเราน่าจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ มีการแบบพยายามหาเบอร์ของ เหมือน call center ของเขา เพื่อที่จะโทรไปสอบถามจริงๆหาคืนก่อนหน้าที่เขาจะโทรมาค่ะว่าอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะโทรไปแล้วว่ามันยังมีตำแหน่งว่างอะไรยังไงอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอตอนเช้าตื่นมาเห็นข้อความเข้ามาใน WhatsApp ค่ะว่าเขาทักเข้ามา แล้วก็เขาถามว่ายังสนใจตำแหน่งงานนี้ไหมก็รีบตอบเลยว่าแบบสนใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าถ้าสนใจอ่ะ เออเขาจะขอคุยวันนี้เลยจะแบบจะ arrange the phone call today อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ใช่
ต่อครูมาเลย มาเตรียม
ใช่
ต้องเป็นยังไง
ก็รีบแจ้งครูเลยค่ะ
อ่าครูก็ทันทีเลยโอเคได้
ใช่
เหรอแล้วก็สัมภาษณ์นานไหมคะคุยนานไหม
สัมภาษณ์อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอเคโอเค
ใช่เขาก็ถามคำถามที่เป็นเชิงเกี่ยวกับการทำงานเลยนะคะครูยิ้มแล้วก็แต่ว่าตอนแรกอ่ะคือเขาถามเรื่อง
คือเป็น
concern ของโสดาเพราะว่าเขาบอกว่างานเนี้ยมันเป็นแค่ one month contract แล้วประเด็นคือโสดามีงานประจำอยู่แล้วเขาก็เลยมองว่ามันจะเสี่ยงสำหรับคุณไปไหมถ้าคุณมาทำตรงนี้แล้วคุณต้องทิ้งงานประจำคุณมาเหรอเขาจะยอมไหมคุณต้องออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เขาก็บอกว่าคือเขาก็ค่อนข้าง concern เขาก็น่ารักนะคะ concern แทนหนูว่าแบบเดี๋ยวถ้ามันมีงานที่ดู
อืม
permanent มากกว่านี้เดี๋ยวจะค่อยติดต่อใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
สำหรับโซดาคือเหมือนพอเราแบบ เราชัดเจนว่าเราอ่ะอยากจะไปทางนี้นะคะเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะลองคุยกับทางบริษัทดูเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะสิ้นสุดกันยาซึ่งจริงๆมันเหลือแค่ประมาณ2 หรือ 3 week เองอ่ะที่จะได้ทำงานนี้นะคะทีนี้โสดาก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองคุยกับทางบริษัทดูว่าจะ arrange ใครที่สามารถมาทำแทนได้ในบางช่วงเวลาไหมจัดเวลาอะไรแบบนี้ซึ่ง
ขอลีฟ อะไรอย่างเงี้ยอืมขอลีฟของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดว่าได้ก็คือโอเคเลยอันนี้จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ได้นี่โสดาก็บอกเขานะว่าฉันก็แบบ เออยอมที่จะ take off ความเสี่ยงตรงเนี้ยคือฉันแบบอยากจะทำตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็พูดว่า
อืม
I really want this job ด้วยนะหนู
ใช่ใช่ดีแล้วแหละดีแล้วแหละโชว์ความแบบอยากจริงๆอ่ะโชว์ความแบบ willing to join you to work with you อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตรงเนี้ยดีมากๆเลยคือที่บอกอะว่าที่บอกอะนะคะว่าเออมันเป็น one month เนี่ยเพราะว่าเออบริษัทเนี้ยมัน worldwide แล้วมันเพิ่งจะมาตั้งที่มาเปิดที่กรุงเทพ base ที่กรุงเทพถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยเพิ่งจะเริ่มเพราะแต่ก่อนไม่มีอยู่ที่กรุงเทพส่วนมากก็จะมีอยู่ทั่วโลกอ่ะแต่ว่า
ใช่
ในเมืองไทยยังไม่มี เขาเพิ่งจะมาที่เมืองไทยเขาก็เลยเหมือนมาลองดูก่อนเขาก็แต่ครูเชื่อว่า ถ้าเราทำงานดี เออมันต่ออยู่แล้วแหละมันต่ออยู่แล้ว
ค่ะเขาก็พูดกับโสดาบอกว่าเออเขาเพิ่งจะมาเริ่ม operate ที่ไทยแล้วก็
อืม
สำหรับ plan เนี้ยตอนนี้ที่เขารู้อะคือมันสิ้นสุดแค่สิ้นเดือนกันยายนนี้แล้วเขาอะยังไม่ทราบ plan ต่อๆไปเขาเลยยังกลัวกังวลว่ายังไม่สามารถรับรองอะไรกับเราได้แต่เขาก็พูดว่าถ้าเกิดเราเห็น performance ของคุณหรือว่าเห็นว่าเรามีศักยภาพ
Course
มันก็จะแบบ
แน่นอนและที่สำคัญครูบอกเลยนะถ้าเกิดเราตั้งใจทำงานนะและถึง worst case ที่เมืองไทยไม่เปิดต่อซึ่งครูคิดว่ามันยากมากอะมันต้องเปิดอยู่แล้วแหละแต่ถ้า worst case จริงๆอ่ะแล้วเราทำให้เขาชอบเราจริงๆอ่ะยูรู้หรือเปล่าว่าเขาสามารถ พายูไปอยู่เบสอื่นที่มีอยู่แล้วได้ด้วยอ่ะเพราะงานเนี้ยมันเป็นงานที่ ไม่จำเป็นที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศอ่ะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้อะมันโทรศัพท์อ่ะ มันอีเมลอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการคุยกับลูกค้า เพราะฉะนั้นถ้า you โชว์ศักยภาพถึงการที่และข้อดีอ่ะที่เขาติดต่อเรามา เพราะ you มี background ที่ดีโดยตรงคือ you เป็นเซลล์มาก่อน you เป็น call center มาก่อน you มีวิธีการคุยกับลูกค้ามาก่อน และบวกกับ you train กับครูมาyou มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง private jet มา เครื่องบิน private jet ยังไง you มีความรู้การพูดกับดีลกับ VVIP ยังไง การ communication กับ VVIP ยังไงอะไรเงี้ย ตรงนี้มันสำคัญมาก ๆ ซึ่งตรงนี้ you สามารถเอาไป adapt เอาไป apply เอาไปกลมกล่อม เอาความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี เอามารวมกันอะให้มาทำตรงงานเนี้ย เข้าใจไหม แล้วครูเชื่อว่ามันจะไปได้สวยและ
ค่ะ
you จะรวยกว่าการเป็นแอร์ private jet อีกครูย้ำคำนี้เลย
<laughs>
อืม
คืออย่างตอนที่โสดารู้จัก private jet อ่ะเพราะว่ารู้จักจากครูยิ้มเลยค่ะว่าเอ้ยมันมีอาชีพแอร์บนเครื่องบิน private jet ด้วยนะทีนี้พอเราเข้าไปเรียนเสร็จใช่ไหมคะพอจบคลาสมาโสดาก็พยายามสมัครงานของ private jet เนาะแล้วเราก็ พอเราหาข้อมูลอ่ะเราก็จะเจอว่ามันมีอาชีพนู้นอาชีพนี้ใน
ถูกถูก
private jet เยอะแยะเลยอย่างเงี้ย
ถูกอ่าอ่าอ่า
แล้วก็สาย brokerage ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่รู้สึกสนใจเหมือนกันค่ะ
และที่สำคัญคือการเป็นเซลล์อ่ะเราก็รู้อยู่แล้วมันมีคอมมิชชั่น ครูจะพูดเสมอว่าทำอะไรกับ VVIP อ่ะมันเป็นเงินเป็นทองหมดแล้วมันเป็นเงินที่จำนวนมหาศาลอ่ะเข้าใจไหม you ขายครู you charter flight อ่ะอย่างที่ครูเคยบอกอ่ะครูเคย charter flight จากลอนดอนไปครูเป็นโบรกเกอร์จากลอนดอนไปดูไบ flight time 5 ชั่วโมงอ่ะนะ flight time 5 ชั่วโมงรู้ป่ะคอมมิชชั่นที่ครูได้อยู่ที่เท่าไหร่6,000 ปอนด์นะ
อื
Wow.
ม
6,000 ปอนด์นะเฉพาะ
เป็น
flight นี้ flight เดียว
สอง
you ลองคิดดูสิว่าเงินว่า300,000ป่ะหกสี่เออเกือบ300,000
เกือบสาม
300,000อ่ะเออเพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่เออเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นอะไรที่ มันเป็นเงินเป็นทองไปหมดมันจับมันเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้า you อยู่ในวงการนี้ you ทำให้เขา happy กับ you ได้ you serve you บริการ you มีจิตใจบริการที่ดี you มีความอดทน you มีความ ดีลกับลูกค้าได้ และที่สำคัญอ่ะ มันคือ connection ที่ครูบอกอ่ะ มันคือ connection อ่ะ once ที่ลูกค้าเคยดีลกับเรา แล้วเราทำให้เขา happy flight smooth ทุกอย่างไม่มีปัญหาเลย เขาก็จะกลับมาหาเราอีก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลูกค้าประจำมันจะเป็น connection ที่ you ไม่ต้องไปขวนขวายหา เขาจะกลับมาหา แล้วเขาก็จะปากต่อปากบอกอีก มันก็จะเป็นวงกว้าง เข้าใจที่พูดไหม
ค่ะ
เออ นะ แล้ว you ก็จะอยู่ในวงการนี้
ท่าน
แล้ว you ก็จะสร้าง connection แล้วมันก็จะเป็นตัวเงินมหาศาลที่จะทำให้เข้ามาหาเรา
ค่ะ ครูยิ้มคะแต่ว่าเหมือนตำแหน่งที่โสดาได้อะมันคือ telemarketing ที่เขาบอกว่าตำแหน่งโสดาจะทำงาน ประสานงานกับเซลล์อีกทีนึงเหมือนเรายังไม่ได้เป็นเซลล์เต็มตัวแต่ว่าเป็น feel แบบ cold calling ไปอย่างเงี้ย
เป็นไร เข้าใจเข้าใจแต่ว่าทุกอย่างมันมีอะไรที่มันต้องพัฒนาและที่สำคัญครูเห็นศักยภาพของเราเราไม่ได้เป็นคนที่ ครูรู้ว่า you ทำได้อะ you เข้ากับคนได้อะไรอย่างเงี้ย you มีพื้นฐานที่ดี you มี background ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีข้อมูลอะไรแล้วแหละเราสามารถต่อยอดไปได้อีกเชื่อเถอะแล้วครูก็อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ทักมาได้ตลอดนะคะเออเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากสวยงามมาก
ค่ะ
happy ด้วย
ค่ะ
ดีใจด้วยจริงๆอ่ะแล้วคราวที่แล้วไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเห็นตอนนั้นคุยเสร็จแล้วบอกว่ามีคำถามที่ครูยิ้มเตรียมให้ด้วยใช่ไหมเขาถามว่าอะไร
ค่ะครู ใช่ค่ะก็คือเป็นพวกว่าทำไมถึงสนใจงานตำแหน่งนี้
อะไรอะไรที่แบบเรา
อันนี้อยู่แล้ว
เตรียมกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เพราะเรามีเวลาน้อยด้วยอ่ะคือวันนั้นน่ะอยากจะบอกว่าให้เวลาครูน้อยมากเรามีเวลากันน้อยมากครูยังพูดไม่จบเลยครูยังอยากจะใส่ต่อครูยังอยากจะให้ต่อถ้าเขาถามแบบนี้เราต้องไปเวนี้นะครูยิ้มมันถึงเวลาแล้วค่ะ เขากำลังจะโทรมาแล้วค่ะครูยิ้มต้องไปแล้วค่ะต้องเตรียมรับโทรศัพท์เขาแล้วค่ะแล้ว
ใช่
เหรอเออโอเค
ใช่เพราะว่าเขาก็ทักเรามาตอนเกือบ11 โมงแล้วก็นัดบ่ายโมงอะค่ะ
เออเข้าใจแต่ว่าถือว่าเราก็ได้เตรียมในคลาสมาเยอะนะเพราะว่าครูก็เน้นในเรื่องคำตอบคำถามสัมภาษณ์งานอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ
มีของอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะอ่ะทีนี้ ครูว่าเขาก็ happy เนาะเขาก็รีบตอบกลับมาเลยเนาะว่าจะให้นัดกับสัมภาษณ์กับ CEO เลยที่เป็นคนต่างชาติ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล ครูไปด้วยแบบ mindset ว่าอยู่ได้งานนี้แล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว เตรียมอย่างที่ครูคราวที่แล้วครูเตรียมให้นะ เขาก็จะ ถามประมาณว่าทำไมถึงสนใจงานนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ you ก็จะบอกและครูอยากจะให้เราเน้นในเรื่องของไม่ต้องไปบอกเขาเรามาเรียนคอร์สเพื่อจะไปเป็น Air Private Jet แต่บอกว่าไปศึกษาเกี่ยวกับเครื่องบิน private jet ศึกษาเกี่ยวกับ private aviation private jet aviation มา ซึ่งตรงเนี้ยในคลาสครูก็สอนเรื่องเครื่องบิน type เล็ก type ใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะส่งให้ส่วนตัวอีกในส่วนของ
ค่ะ
type เครื่องบินหรือ you จะไป search หาเองก็ได้ว่าจริง ๆ บริษัทนี้มันมี type ไหนบ้าง แล้วก็ลองดู ดู configuration ของแต่ละเครื่อง เกิดเขาถามว่ารู้หรือเปล่าว่าเครื่องบินเราอ่ะมีในบริษัทเราอ่ะมี type เครื่องบินไหนบ้าง you ก็ต้องหาข้อมูลตรงนี้ <coughs> และแต่ละ type เนี่ย <coughs> เป็นแบบว่าlong haul short haul อะไรแบบนี้มันหาข้อมูลได้นะคะ บริษัทเรามี base อยู่ที่ไหนบ้าง you ต้องพูดคำนี้เลยนะ เป็น one of the best แล้วมันคือเรื่องจริง เป็น one of the best in the world เนาะของ charter company นะ ทุกคนเป็น well known เลยอะที่ใครที่อยู่ในวงการนี้เขาจะรู้จักกันนะคะแล้วก็มันเป็นเกียรติมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบว่าแบบเรียกให้มีโอกาสได้ฉันได้เจอคุณสัมภาษณ์กับ you ในวันนี้อ่ะอย่าลืมนะคะทำไมถึงสนใจ private aviation charter flight อ่ะสมมติเขาถามอ่ะก่อนจะไปคำถามครูขอถามให้รีวิวคอร์สครูก่อน
ค่ะ
ว่าเรียนกับครูได้อะไรบ้าง ครูสอนเป็นยังไง happy ไหมได้ประโยชน์ได้ข้อมูลได้ความรู้อะไรตรงไหนบ้าง
คือโสดามองว่าคอร์สเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเหมือนให้เราเปิดประตูเพราะเหมือนเปิดประตูสู่สิ่งที่เราแบบไม่เคยรู้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วงการเนี้ยโสดาก็มองว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่คนที่คลุกคลีอยู่ข้างในเนื่องจากมันเป็น private เนาะมันก็ค่อนข้าง private จริงๆข้อมูลก็หาได้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างกระจัดกระจายถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนเราอาจจะปะติดปะต่อไม่ถูก การที่แบบเหมือนได้มาลงเรียนคอร์ส KruYim อ่ะก็เพราะว่าหนึ่งตอนแรกเราก็ติดตาม KruYim มาในเพจอ่ะสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไป introduction ที่เป็นออนไลน์1ชั่วโมงแล้วก็ตอนที่ KruYim มาไทยเราก็มีโอกาสได้ไปคลาสที่เป็นไลฟ์ค่ะแล้วก็เราก็พอเห็นครูอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเรายิ่งรู้สึกแบบมั่นใจเลยว่าเราอ่ะอยากจะเป็นแบบนี้มากๆเพราะว่าครูอ่ะทั้งแบบสวยมากสง่าแล้วก็ดูแบบ
วันนั้นวันนั้นใช่ไหมวันนั้นแต่ไม่ใช่วันที่เวลาเรียนกัน
ใช่
<laughs> เพราะว่าครูจะบอกนักเรียนเลยครูจะบอกนักเรียนเลยเวลาเรียนกันนี่ตามสบายนะครูก็จะโทรมครูก็จะแบบว่าใส่ชุดนอนนักเรียนก็เต็มที่ได้เลยแต่เวลาเราไปสัมภาษณ์งานเราจะต้องตั้งแต่หัวจรดเท้าเราจะต้องเนี้ยบอ๋อแล้ววันนั้นก็เลยประทับใจล่ะ
ใช่เนี้ยบมากแล้วเราก็อยากเป็นผู้หญิงที่เนี้ยบแบบนี้ด้วยเราก็รู้สึกว่าแล้วงานเนี้ยมันเป็นอะไรที่ต้องทำให้เราเนี้ยบไปโดยปริยายเราก็รู้สึกว่าชอบเลยแล้ววันนั้นก็เลยได้ตัดสินใจก็เลยเข้าเรียนค่ะ
อืม
แล้วพอเข้าเรียนก็คือได้เรียนรู้เรื่องที่เราเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยอย่างเช่นแบบเป็น Air Private Jet ต้องจัดโต๊ะที่เป็น VIP เป็นแล้วเราก็รู้สึกชอบนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูเหมือนเป็นแบบศิลปะเป็นอาร์ตดี แล้วการที่อาหารบนเครื่องเนี่ยก็เป็นอะไรที่เชิงแบบมันมีความเป็นศิลปะเชิงเป็น art ไม่ใช่ว่าแบบว่าตั้งตั้งแล้วก็กินกินแต่มันคือการจัดการประณีตอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเออเราชอบอะไรตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้รู้ว่า Air Private Jet อ่ะเขาต้อง manage หลายอย่างทั้งเครื่องเลยซึ่งเราอ่ะก็เป็นคนที่ชอบ manage ชอบที่จะจัดการชอบที่จะแบบคือมันตรงกับเราอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบทำงาน routine แล้วในชีตเรียนของครูอะค่ะก็เขียนว่างานเนี้ย routine คือ unroutine เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นงานที่เหมาะกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม
แล้วก็ตอนที่ครู ติวให้เรื่องของการตอบคำถามสัมภาษณ์อะค่ะแล้วมันเป็นคำถามที่เกี่ยวกับว่า มันเกี่ยวกับการทำงานของ Air Private Jet เนาะทีเนี้ยพอเราได้ฟังคำถามเราก็รู้เลยว่าเออมันเป็นงานที่มันต้องมีแหละเรื่องของความเครียดหรือว่าเรื่องของความแบบกดดันด้วยแบบ timing หรือว่าเรื่องของ requirement ต่างๆแต่เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นงานที่ทำให้เราอะได้เติบโตเยอะมากๆแล้วมันไม่ใช่แค่แบบว่าเรามากดดันอยู่ในประเทศที่เราประเทศตัวเองที่เราคุ้นเคยอะแต่บางทีเราไป ต้องไปเผชิญหน้าอยู่ที่แบบประเทศ อะไรก็ไม่รู้ในโลกเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นงานที่
ท้าทาย
เราอยากจะทำมากๆใช่ท้าทายด้วยค่ะ
แต่ก็คิดว่าเราถ้าได้ทำจริงเราก็ต้องทำให้ได้อะเราก็ทำได้อะ
ใช่
คือเราไม่กลัวเรามีความกล้าที่เราคิดว่ามันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกเพราะครูจะพูดเสมอถูกไหม
เราต้องทำให้ได้
คนเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกแต่ว่าถ้าเรามีความพยายามอ่ะ
ค่ะ
เราเด็กเกิดมาก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างอะเพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้ได้อ่ะถ้าเราอยากจะเรียนรู้สักอย่างอะถูกไหมล่ะ
ค่ะ
อืมอืมหรอโอเค
แล้วก็โสดาก็มองว่ายังมีเรื่องให้ได้เรียนรู้อีกเยอะเลย
แล้ว
ก็เลยเป็นอะไรที่แบบรู้สึก
อืม ก็เห็นไหมว่ามันต่อยอดอย่างที่คุณบอกได้เลยอะว่าเห็นไหมวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์ที่ไม่ใช่เป็น
ใจ
Air Private Jet ด้วยมาเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องอยู่ในการ charter flight charter เครื่องบิน Air Private Jet มันเป็นอะไรที่หลายคนน่ะ บางทีอะ คนที่เป็น Air มาก็จะคิดว่า ก็จะต้องเป็น Air เท่านั้นน่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า you มี opportunity ที่เขาเปิดโอกาสอะทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับ private jet นะครูจะยิ่งผลักดันเลย เพราะมันคือจุด start you อาจจะ start จากการครูอาจจะ start จากการเป็น Air Private Jet แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาเป็น pattern นี้ตลอดอ่ะ you อาจจะ start จากการเป็นตำแหน่งนี้ แต่เมื่อไหร่ที่ you ก้าวขาเข้ามาในวงการนี้แล้วอ่ะ you จะรู้เลยว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิด you ได้งานนี้นะ you จะบอกเลยว่าครูยิ้มขอบคุณมากเลย หนูไม่กลับไปเป็นแอร์แล้ว หนูขออยู่อย่างนี้แล้วก็จะ progress ใน career ของหนูละในด้านนี้ละเชื่อคำพูดคุณเลยนะเอาจริงๆนะคะ ซึ่งการเป็น
ค่ะ
Air Private Jet ก็ได้ดีมากๆแล้ว แต่นี่คือดีกว่า เพราะฉะนั้นจำคำพูดครูไว้เลยเนาะอ่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะ ก็ดีใจด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่แบบ วันนั้นมาเจอกันก็ตัดสินใจมาเจอกันวันที่อยู่เมืองไทยนะครูก็ยังจำได้อยู่เลยเนาะก็ถือว่า
ใช่คิดถูกค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็อย่างแบบเรื่องเรซูเม่อีกหนูก็เป็นคนที่ส่งถามครูหลายรอบมากจะไปถ่ายรูป ก็ส่งชุดไปให้ดูก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าแบบเราอยากให้มันออกมาแล้วโอเคจริงๆเนี่ยค่ะส่งทั้งชุดให้ครูช่วยเลือกแล้วก็พอถ่ายเสร็จก็ส่งไปให้ครูอีกว่าจะแต่งแบบไหนแต่งเข้มหรือว่าจะแต่งอ่อนๆแบบนี้ดีอะไรอย่างนี้
อ่า ทุกรายละเอียดอะนะเก็บรายละเอียด detail ทุกอย่างโอเคได้ก็ดีใจด้วยสัมภาษณ์เสร็จทักมานะทักมาบอกครูนะว่าเป็นยังไงนะ โชค
ได้ค่ะ
แต่งหน้าสวยๆมั่นใจไม่ต้องกังวลไปด้วย mindset ว่าเราได้งานนี้แล้วไปด้วย mindset ว่าเราได้งานนี้แล้วเรามีดีเขาถึงเรียกเราสัมภาษณ์กับ CEO ไงเราตอบคำถามดีเรามีของดีเขาชอบเรานะเราทำให้เขาประทับใจในครั้งแรกเราถึงมีวันนี้เราถึงมี second chance ที่จะเป็นสัมภาษณ์กับ CEO เพราะฉะนั้น you ไม่ต้องกลัวถึงจะเป็นคนอังกฤษไม่ต้องกลัวค่อยๆฟังเขาก็เป็นคนเหมือนกันเขาอยู่เมืองไทยเขารู้ว่าคนไทยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ you จะไม่โชว์ความประหม่า you จะไม่โชว์ความ nervous you ต้องมีความมั่นใจเพราะเวลา you deal กับ VIP you ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง you ต้องโชว์ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปประมวลข้อมูลอะไรทุกอย่างและก็เอามาตอบใน
ค่ะ
way นี้ที่เราเรียนกันมาทั้งหมดนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเค good luck นะขอให้โชคดีนะเป็น good start มากๆแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสเจอกันอีก
ได้ค่ะครูขอบคุณมากๆเลยนะคะข้อมูลแบบดีมาก
ดีมากนะคะโอเคยินดีนะดีใจด้วยดีใจด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันทักทายมานะบอกข่าวครูด้วยนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะครูขอบคุณนะคะ
good luck ค่ะโชคดีบ๊ายบายโชคดีค่ะบ๊ายบาย